สวัสดีคุณครูและเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ผมชื่อฮาริสครับ
เขาไม่ชอบการนินทา
ที่อาจารย์ให้ไปอ่ะใครเป็นคนรวบรวมไว้หรอ
ผมครับ
ตุยอะมั่วมาก
อืม
โอเคครับนักเรียนวันนี้คุณครูก็จะแนะนำเพื่อนใหม่ที่เข้ามาเรียนกับนักเรียนนะครับเข้ามาเลยครับ อืม
สวัสดีคุณครูและเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ผมชื่อฮาริสครับ
อลิสยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนนะครับไปนั่งข้างตุ๋ยเลยครับ เอาล่ะพวกเธอมีอะไรก็แนะนำเพื่อนใหม่แล้วก็ทำตัวดีๆกับเพื่อนใหม่ด้วยล่ะ งั้นเรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่าเนาะ อ๋อก็ดันมาดังอีก
เย้
เอออันนี้เราชื่อตุ๋ยนะ
ใช่แล้วเราก็ชื่อดะ
ส่วนนี้ดาก้า
เราเชื่อ
ส่วนนี้อับดุล ถ้านายมีปัญหาอะไรก็มาบอกเราได้นะ
เราดีใจนะที่ได้เป็นเพื่อนกับพวกนายอะ
ใช่
เฮ้ยฮาริสตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้วนะ ไปกินข้าวกันเถอะ
ดีเลยดีเลย แล้วพวกนายไปด้วยไหมอะ
เออพอดีเราต้องรีบไปส่งงานให้ครูอ่ะ
เออเออเราต้องไปกับดาก้านะไว้คราวหน้าแล้วกัน
ใช่ ใช่อย่างนั้นเราไปก่อนนะ
เออถ้างั้นปะเราไปกินข้าวกันเถอะ เออ นี่ เรามีอะไรจะบอกนะ นายอย่าไปสนิทกับใครมากนะ เพราะว่าที่เนี่ยทั้งครูทั้งเด็กอ่ะเขาไม่ชอบการนินทา พูดลับหลังอะไรแบบเนี้ย
จริงเหรอ แต่เราก็ไม่ใช่คนขี้ฟ้องนะ
อืม แล้วอีกอย่างนะดาก้ากับอับดุลอ่ะเขาไม่ค่อยชอบเราหรอก เพราะว่าเราเป็นคนตรงๆอ่ะ
เฮ้ย ไม่เป็นไร เราก็เป็นคนตรงๆเหมือนกัน ดีออก
ทั้งๆที่เราเคยช่วยดาก้าจนเราทะเลาะกับครูอ่ะ อืม
เฮ้ย แรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ จนถึงขั้นเราอยากจะย้ายโรงเรียนเลยนะ
เฮ้ย ถ้านายย้ายอ่ะ เราก็ไม่มีเพื่อนอ่ะดิ เราก็เหงาอ่ะ
เออ เรายังไม่ย้ายหรอก เฮ้ย แต่เรื่องนี้นายอย่าไปบอกใครนะ เดี๋ยวเราซวยเอา
อืม โอเค
เฮ้ย ข้อนี้เหมาะกับนายมาก เนี่ยเนี่ยข้อเนี้ยอย่าลืมทำอันนี้ก็เหมาะ เฮ้ย หน้านี้เหมาะ เฮ้ย เหมาะหมดเลยอะอะ เอาไปทำให้หมด
แล้วนายทำอะไรมั่งเนี่ย
สู้
อ้าวตุย
ๆครับ
เออแบบฟอร์มที่อาจารย์ให้ไปอ่ะใครเป็นคนรวบรวมไว้หรอ
ผมครับ
ตุย เธออีกแล้วเหรอ ใจมากเป็นธุระให้ครูอะแล้วก็รวบรวมไปวางที่โต๊ะครูด้วยนะขอบคุณมากครับ
เฮ้ยฮาริส แบบฟอร์มที่ครูให้ทำอ่ะ อยู่ที่ไหนอ่ะ
วางไว้บนโต๊ะคุณครูตั้งแต่ตอนพักแล้วอะ
เฮ้ยอยากได้หน้าดิ
เฮ้ยฮาริสเราขอนั่งด้วยได้ไหม
ได้ได้นั่งเลย
เฮ้ย เป็นยังไงเรียนโรงเรียนนี้มีปัญหาอะไรไหม
ที่เนี่ยเขาไม่ชอบการนินทาอยากได้หน้าดิเรื่องนี้นายอย่าไปบอกใครนะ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 
ก็โอเคนะแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรเลย
คุยอะไรไหมอับดุล
อุ้ยเลย
เห็นตุยบอกว่านายไม่ช่วยทำงานกลุ่มเลยอ่ะ
อ๋อตุยบอกอย่างนั้นเหรอ
หืมทำไมนายไม่แปลกใจเลยเหรอ
เราก็พอรู้สึกได้แล้วแหละแต่เราไม่กล้าคุยเรื่องนี้กับใครอ่ะเพราะเราไม่สนิทกับใครเลย
เฮ้ยนายคุยกับเราได้นะ
ก็เห็นตุ๋ยเขาบอกว่าอย่าไปสนิทกับใครในโรงเรียนนี้อ่ะ แล้วเขาก็บอกว่าไม่ชอบคนที่นินทาและขี้ฟ้องด้วย
ตุยอะมั่วมาก
เห็นตุ๋ยเขาบอกว่าช่วยดาก้าจนทะเลาะกับครูอ่ะจริงเปล่าอ่ะ
ตุยอะชอบสร้างเรื่องจริงๆ
อีกอย่างอ่ะตุ๋ยมันไม่ทะเลาะกับครู มันขี้ประจบมาก
ก็ว่าอยู่นะที่มันแปลกๆอ่ะเห็นเขาบอกว่าสนิทกับทุกคน สนิททั้งแบบทั้งเพื่อนทั้งผอทั้งครูอ่ะ
สงสัยตุ๋ยคิดไปเองอะมั้ง มันไม่มีใครสนิทกับมันเลย
สงสัยตุยจะอิจฉาฮาริสเลยสร้างเรื่องพวกนี้ขึ้นมา
หืมคนขี้โกหกเอาความดีเข้าตัวเอง ตุยที่หลังอ่ะไม่ต้องไปบอกคนอื่นเลยนะว่าเราไม่ช่วยทำงานกลุ่มอ่ะ
เฮ้ยใครบอกนาย
ไม่จำเป็นต้องมีใครบอกหรอกนายอ่ะบอกกับคนอื่นไปทั่วเลยใช่ไหม
เฮ้ยนายมีอะไรไม่สบายใจก็บอกเราได้นะ
ช่างเถอะอ้าวตาสุดท้ายแล้วเหรอขอเล่นหน่อยนะ
ต้องเป็นสองคนนั้นแน่เลย เฮ้ยดาก้านายได้ไปบอกอะไรฮาริสเปล่า
อะไรของนายเนี่ย
แล้วอับดุลน่ะ นายได้บอกอะไรเปล่า
นายไป นายไปหัวร้อนอะไรมาจากไหนเนี่ยดาก้าไปกันเถอะ
โอ๊ย ฮาริสตั้งแต่นายมามีแต่คนเกลียดเราเราเกลียดนาย
วันนี้กูจะมาแนะนำเพื่อนใหม่ที่ย้ายมา จากลุง เอาล่ะพวกเธอมีอะไรก็แนะนำเพื่อนใหม่อย่างอลิสด้วยล่ะ พวกเธอก็แนะนำ อืมอืม ออกดังอีกเซ็งจิออดดังอีกแก
เราชื่ออับดุล
อับดุลคนนี้ชื่ออับดุล
มันไม่ยอมพูด เราชื่ออับดุลนะ
ไม่ทันแล้วเออเราชื่อดัก เฮ้ยแล้วก็
Action
หืม
ฮะ Action
ผมลืมบทอ่ะ
Action
หืม เฮ้ยแต่นายอย่าเพิ่งไปบอกเรื่องนี้กับใครนะเฮ้ย แต่แต่บอกมาเลยอ่ะเอาเอาไปทำให้หมดเลย สู้
อ้าวตุย
ครับ เฮ้ยฮาริส เออไอแบบฟอง เออ โรงเรียนของเราน่ะอยู่คุณครูกินแกงทุกคน
เฮ้ยลิจุกตรงนี้ว่างไหม
ก็เห็นตุ๋ยเขาบอกว่าอย่าไปคบกับใครเดินลง <laughs> แล้วเขาก็บอกว่าไม่ชอบคนที่นินทาและเอ่อ เห็นตุ๋ยเขาบอกว่าช่วยดาก้า เขาไม่ได้เนี่ยก็ว่า
มันสร้างเรื่องเอาเอา
ตุ๋ยที่หลังอ่ะไม่ต้องไปบอกคนอื่นแล้วนะ ตุ๋ยที่หลังอ่ะ ตุ๋ยที่หลังอ่ะ
เอา
ตุ๋ยที่หลังอ่ะ
ดูหน้ามันดิ
ยิ้มยิ้มอยากเกาหัว สามสี่อย่ายิ้ม
ใครบอกนะนายมีอะไรไหม
ดาก้าไปกันเถอะ
เอาเอาเอารีบลูกปิงปอง
ให้ดูมีคนบาดเจ็บ ชัน
ฮะ
อ๋อ
ตั้งแต่ฮาริสเข้ามามีแต่คนเกลียดเราเราเกลียดนะ
เกลียดแบบเกลียดจริงๆอะ
ฮาริสตั้งแต่ ฮาริสตั้งแต่นายเข้ามามีแต่คนเกลียดเราเราเกลียดนาย ฮะ
ออกมาโจะออกมาโกออกมาโปจริงจริงสิงกันอยู่ตรงนี้อาเธอกับฉันสนุกสนานให้ฮากันไปออกมาลองออกมาลุยออกมาคุยทำได้เต็มใจอยากให้เราทำอะไรที่แห่งไหนก็ขอบอกมา ส่งเสียงเข้ามาหน่อย